วันนี้เราจะมาแต่งหน้าแบบรวดเร็วนะคะ แต่งอยู่ห้องไม่ได้ไปไหนเนาะอันนี้เริ่มต้นนะคะ เราจะใช้โทนเนอร์ในการเปิดผิวนะคะ จะใช้เป็นสำลีก็ได้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทาเซรั่มตามไปเลยนะคะ เป็นเซรั่มวิตามินซีนะที่เราใช้ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ของ CeraVe นะคะ มอยเจอไรเซอร์เนี่ยจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ กักเก็บน้ำในผิวได้ดีทำให้ผิวเนี่ยเต่งตึงนะคะ ไม่หย่อนคล้อยเนาะ ช่วยเก็บกับรอยตีนกาได้ด้วยนะ หลังจากเกลี่ยทั่วหน้าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นถึงคราวของน้องกันแดดนะคะ ต่อให้เราไม่ได้ออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องทากันแดดนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าเราเนี่ยเกิดฝ้าได้นะคะ เพราะว่ารังสี ยู วี เอ ยู วี บี ก็คือรอบตัวทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เกลี่ยไปเลย ให้ทั่วใบหน้า จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะทาลำคอด้วยนะ ทาหน้าก็ต้องทาคอด้วยนะคะ แต่ว่าในคลิปก็อาจจะแบบตัดไปเร็วหน่อยไม่ได้ทาให้ดูถึงคอนะคะ นี่ จากนั้นลง ซี ซี ตามไปเลยนะคะ ซี ซี ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบว่ากลืนไปกับผิวเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เบาอ่ะ มันจะไม่เหมือนพวกแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะรองพื้นอย่างเงี้ย อันนั้นจะหนาไปนะ เราไม่ชอบใช้รองพื้น นี่ก็จะเกลี่ยให้ทั่วหน้านะคะ นี่ดูใกล้ๆดูจะเป็นแบบ glass skin อะไรอย่างงี้อืมจากนั้นก็มาเริ่ม contour หน้านะคะ สร้างมิติให้กับหนังหน้าของเรานั่นเองนะคะ นี่ขีดขีดไปเลย อันนี้จะเป็นแบบ contour stick นะคะ แต่สีมันจะไม่ค่อยเข้มมากนะ จริงๆเราคิดว่าถ้าใช้หมดแล้วก็คือเดี๋ยวจะไปซื้อยี่ห้ออื่นใช้ละ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบ หน้ามันไม่ค่อยมา มิติมันไม่ค่อยมา จากนั้นก็เกลี่ยน้องนะคะ เบาๆเนื้อน้องเนี่ยจะมีความเบามาก จากนั้นเนี่ยก็อ่ะลงแป้งได้เลยค่ะ ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ ของเราเนี่ยสะดวกใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ เราไม่ชอบใช้แป้งพับเนาะมันดูหนักหน้า อันนี้จะรู้สึกว่าผิวหน้าเราเนี่ย มันทาแป้งฝุ่นแล้วมันจะไม่หนา แล้วมันก็จะได้เป็นแบบงานผิวด้วยนะคะ นี่ทาไปเลยทั้งหน้าทั้งคอนะคะ จากนั้นก็ปัดแก้มต่อนะคะ ปัดแก้มตัวนี้จะเป็นเอ่อสีเราจำไม่ได้นะจะออกชมพูชมพูหน่อยนะ อันนี้จะทาทั้งเปลือกตา แล้วก็ตรงตรงโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ตรงจมูกด้วย ตัวนี้จะมีเหมือนเขามี glitter ด้วยนะคะ นี่จากนั้นก็เขียนคิ้วต่อ อันนี้จะไม่ใช่ตัวเขียนคิ้วนะคะ แต่จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแบบฝุ่นนะคะ เพราะว่าเราไม่ถนัดเป็นแบบเขียนคิ้วเนาะ มันรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับหน้าตัวเอง ก็จะใช้เป็นแบบผงแล้วก็แบบฝุ่น อืม แบบฝุ่น แล้วก็จะปัดไปตามรูปคิ้วของตัวเองไปเลยนะคะ แล้วน้องคนนี้ก็ยังสามารถเอาไป contour ได้อีกนะคะ ก็คือนี่วาดตรงจมูกแบบเราแบบนี้ ก็จะสร้างมิติให้กับจมูกของเรานะคะ ดูเฉียบคมมากขึ้นไปอีกนะจ๊ะ นี่เลย พอที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าน้อง contour คนนั้นน้องเขาแบบสีเบามากก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ เราก็จะเอาตัวเนี้ยเน้นเพิ่มไป อ่ะ มาถึงทาลิปต่อนะคะ ลิปนี้จะเป็นลิปของอไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะคะ แต่มันจะเป็นลิปเนื้อ matte สีส้มอิฐนะคะ นี่ทาไปเลย ถ้าถ้าเอ่อปกติเนี่ย ถ้าเราใช้ลิปเนื้อ matte ใช่ไหม เราก็จะตามด้วย gloss นิดๆหน่อยๆนะคะ นี่เบาๆ ให้ปากดูอิ่มหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ finish look นะคะ ก็ประ